นางสาวพิชมน ลักษุโนสุลาง เจ้าของร้านพิชชี่รีราวดีดีไซน์ และช่างตัดเย็บออกแบบเสื้อผ้า ตั้งอยู่ที่หมู่ หก ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ชื่นชอบในงานผ้าตัดเย็บเสื้อผ้าและชอบธรรมชาติ เก็บใบไม้ใบหญ้ารอบบ้านมาทำงานอีโคปรินท์สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์บนผืนผ้าก่อให้เกิดสีและลวดลายบนผืนผ้าที่งดงาม ถูกใจกลุ่มลูกค้ารักโลก เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าในราคาที่จับต้องได้ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขณะนี้งานอีโก้ปริ้นในจังหวัดสตูลยังมีคนรู้จักน้อยเพราะไม่มีใครทำ ส่วนใหญ่จะทำแต่ผ้าปาเต๊ะปาติก ตอนนี้งานผ้าอีโก้ปริ้นขนาดสองหลาขายชิ้นละแปดร้อยบาท ผ้าอีโก้ปริ้นมีสีสันลวดลายสวยงามเป็นงานแฮนด์เมดที่มีเพียงหนึ่งผืนเท่านั้น หากต้องการเหมือนกันสองผืนก็จะไม่ได้แต่จะได้ในรูปแบบสีที่คล้ายคลึงกัน สามารถนำมาตัดรวมกันได้ ผลิตภัณฑ์บนผ้าใช้วัสดุจากธรรมชาติโดยเฉพาะใบไม้ใบหญ้าที่อยู่รอบบ้าน เช่นใบสักให้สีเหลืองหรือสีม่วง ดอกหญ้าให้สีส้ม สาบเสือกะเพรา ใบชุมเห็ด เฟิร์น เป็นต้น ส่วนสีก็จะใช้สีจากธรรมชาติ เช่นแก่นฝาง ครั่ง คราม รวมทั้งสารเปลี่ยนสีก็จะทำมาจากธรรมชาติ เช่นน้ำสนิม น้ำขี้เถ้า น้ำข้าวเหนียว น้ำส้มสายชู นางสาวพิชมนได้เล่าให้ฟังว่าตนเองมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้ามา ยี่สิบ ปีแล้ว เป็นคนที่ชื่นชอบงานผ้าจนกระทั่งในระยะหลังตนเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง ก็อยากสร้างสรรค์งานผ้าจึงไปเรียนการทำอีโคปรินท์ซึ่งงานที่ทำเหมาะกับตนเพราะใช้ธรรมชาติทั้งสิ้น แถมสามารถดีไซน์งานได้หลากหลาย สนุกกับการออกแบบลายผ้าได้อย่างไม่สิ้นสุด แม้ว่าขณะนี้งานอีโก้ปริ้นยังมีคนรู้จักน้อยในจังหวัดสตูลเพราะไม่มีใครทำ ส่วนใหญ่จะทำแต่ผ้าปาเต๊ะและปาติก งานอีโก้ปริ้นคนจะนึกภาพไม่ออกว่าหากนำไปตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วจะออกมาอย่างไร หลังจากทำผ้าเสร็จแล้วตนก็ออกแบบตัดเย็บ เมื่อออกมาเป็นเสื้อผ้าก็จะมีความสวยงาม ลูกค้าที่มาเห็นต่างก็ชื่นชอบ มีการสั่งตัดเสื้อผ้ากับงานอีโก้ปริ้นกันบ้างแล้ว ราคาก็จับต้องได้ สำหรับขั้นตอนการทำก็เลือกใบไม้ในรูปแบบต่างๆนำมาวางบนผืนผ้า ซึ่งผ้าก็จะเป็นผ้าจากใยธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม และผ้าทอ หากเป็นผ้าผสมใยสังเคราะห์จะไม่สามารถทำได้ ส่วนใบไม้นั้นบางชนิดจะให้สีและบางชนิดไม่มีสีแต่จะให้รูปทรงที่สวยงาม นำมาวางบนผ้าตามที่ต้องการ หากต้องการใช้น้ำยาเปลี่ยนสีเราต้องแช่ไว้ เช่นใส่เบกกิ้งโซดาหรือสารส้ม แช่ไว้ หก ชั่วโมง จากนั้นนำผ้าห่มสีไปชุบสี แล้วนำไปทับกับผ้าที่วางไว้ม้วนให้แน่นนำไปนึ่ง เก้าสิบ นาที ก่อนจะคลี่แล้วนำไปผึ่งแดดจนแห้ง จากนั้นก็จะนำไปซักก็จะได้งานผ้าที่มีสีสันลวดลายสวยงาม เป็นงานแฮนด์เมดที่มีเพียงหนึ่งผืนเท่านั้น หากต้องการเหมือนกันสองผืนก็จะไม่ได้แต่จะได้ในรูปแบบสีที่คล้ายคลึงกัน สามารถนำมาตัดเป็นชุดรวมกันได้ หากท่านใดสนใจงานอีโก้ปริ้นสามารถสอบถามไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ สาม ห้า สอง สอง หรือ เฟซบุ๊ก พิชชี่ลีลาวดีดีไซน์ค่ะ
แนวคิดตอนเริ่มต้นที่อยากทำเลยใช่ไหม เริ่มต้นที่อยากจะทำเลยเพราะว่าเราเห็นแล้วมันเป็นงานใหม่ของ ประเทศที่เพิ่งเข้ามาน่ะแล้วบวกกับที่ว่าจังหวัดสตูลเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ส่งเสริมการทำผ้าของชาวบ้าน เราก็เลยไปเรียนมา ไปเรียนมาแล้วก็กลับมาทำกลับมาทำก็พัฒนาเรื่อยๆมันก็จะได้แบบนี้
ตอนนี้ค่ะเราใช้ อ่าเหมือนใบไม้เนี่ยเราไปเอามาจากไหนคะ
ก็ทั่วไปเลยตั้งแต่ท้ายซอยริมถนนอะไรก็ได้หมดเลย
ก็คือที่มีอยู่ในท้องถิ่นเราเลย
ใช่ที่มีอยู่ในท้องถิ่นว่าเดี๋ยวว่างๆจะไปเก็บใบกระท้อนเพราะว่ากระท้อนของที่นี่มันดังไงนะ กระท้อนจำปาดะพวกนี้มันทำได้หมดเลย
แล้วสีที่ใช้เนี่ยคะเป็นสีเคมีหรือว่าสีธรรมชาติ
เป็นสีธรรมชาติ
คือผ้าของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติล้วนๆเลย
ธรรมชาติล้วนเลยค่ะแม้แต่ น้ำยาเปลี่ยนสีใบไม้ก็คือพวกจะมีสารส้มที่มันทานได้ น้ำส้มสายชู มีเกลือ มีน้ำหมาข้าวเหนียวก็คือน้ำแช่ข้าวเหนียว มี น้ำสนิม ก็คือจากเหล็กทั่วไปที่ว่ามันมันขึ้นสนิมแล้วก็มาแช่ไว้ ห้าถึงหก วันของพวกนี้ก็มาผสมให้ได้สัดส่วนมันเป็นสารที่สามารถดึงสีใบไม้ลงได้
อ๋อเขาเรียกว่าสารดึงสี
ค่ะ
อ๋อ
เขา เหมือนกับว่าเขาจะบอกอีกทีก็ประมาณว่าเป็น สารเปลี่ยนสีใบไม้
อ๋อสารเป็นสีใบไม้
ค่ะ
ค่ะ แต่ละชิ้นเนี่ยเราใช้เวลาในการทำนานไหมคะ
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ในการนึ่งกันคือชั่วโมงครึ่งอยู่แล้วเต็มที่นั่นน่ะเราทำรวมๆกันวันหนึ่งก็จะได้ประมาณสามผืนมันมันจะไม่ได้มากนะเพราะมันเหนื่อยในการม้วนในการทำขั้นตอนการทำ
คืออย่างที่ร้านเนี่ยก็คือทั้งทำผ้าด้วยแล้วก็ทั้งทั้งตัดด้วย
ใช่ค่ะหลักๆคือเราจะตัดผ้า แต่ที่ทำผ้าเพราะเราชอบและอยากจะ present ในสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่างน้อยๆเราก็เป็นรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ตอนนี้อย่างอีโคพินเนี่ยเราเราเราจะขายชิ้นละเท่าไหร่คะ
อีโก้พินตอนนี้สองหลายเราขายอยู่ที่แปดร้อย แปดร้อย ในราคาหละละสี่ร้อยถือว่าไม่แพงมาก
ค่ะ ผ้าที่ใช้เราต้องเลือกด้วยไหมว่าเป็นผ้าชนิดไหนถึงมันจะเข้ากับกับ
ผ้าที่ใช้ต้องเป็นเส้นใยธรรมชาติ เส้นใยธรรมชาติต้องผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าทอพวกนี้ได้หมดเลยแต่ต้องเป็นเส้นใยธรรมชาติ ถ้าผ้าเป็นเหมือนมีผสมโพลีเอสเตอร์หรือว่า ผสม พวกที่เป็นยางพวกนี้เราจะนึ่งไม่ได้แล้วสีมันไม่ให้ด้วยใบไม้มันไม่ให้สี
ก็คืองานนี้คือพูดง่ายๆว่าเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
ธรรมชาติล้วน
หลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยมีกระแสตอบรับทำเอามาขายมีกระแสตอบรับเป็นยังไง
คือช่วงที่ผ่านมานี้เราเราไม่ได้บูมหนักถึงกับการโพสต์ขายการพูดคุยกับลูกค้าหรือว่าเราไม่ได้แนะนำมากค่ะ
ไม่ได้เปิดตัว
เราก็ยังขายได้ของเราเรื่อยๆ